เพื่อนๆตอนนี้กำลังจะไป บางเลนค่ะ โอ้ยเมื่อวานเนี้ยทำ YouTube ทำไมมัน มันทำยากทำลำบากจัง เมื่อวานขึ้นไปสามร้อย เมื่อเช้าเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ตื่น ตื่นเช้าขึ้นมา
ตื่นเช้าขึ้นมาโอ้จะเป็นลม <laughs> แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะได้คะมันเมื่อไหร่มันจะผ่านโอ้ โอ้ย หาคลิปก็กว่าจะได้พอได้มาแล้วก็ ลงหวบเลย จนน่าใจหาย <laughs> โอ้ย
เพื่อนมีวิธีอย่างอื่นไหมล่ะ
เพื่อนมีวิธีอย่างอื่นไหมคะ ที่ได้มาแล้วมันไม่หลุด <laughs> เอากาวติดไว้ใช่ไหม
เอากาวติดไว้เลย
<laughs> บอกหน่อยค่ะ โอ้ท้อแท้แล้ว อืม ท้อแท้จริงๆเอาสั่นหน่อยนะคะพอดีนั่งรถ ถนนไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบ เนี่ยท้อแท้แล้วท้อแท้แล้
ต่อแต่
ว ท้อแท้แล้วเพื่อนเอ
ไม่สบาย
้ ย ดีใจแล้วได้สามร้อยว่าเอย เอ่อถ้าจะลงก็ประมาณสักหนึ่งสองสามน่าจะประมาณประมาณนี้ พอเมื่อเช้าตื่นมา เหลือสองเจ็ดเก้าโอ้โหจะเป็นลม <laughs> โอ้ยนอ ช่วยบอกหน่อยค่ะที่มันมันมาแล้วมันมันไม่หลุดลอย <laughs> มันไม่ล่วงลงไป <laughs> ขนาดสู้แล้วนะเนี่ยสู้สู้แล้วนะเนี่ย
จะสู้ไหวไหมเนี่ย
<laughs> จะสู้ไหวไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสู้ไปอีกสักพักนะ <laughs> สู้ไปอีกสักพักสักสักระยะหนึ่ง <laughs> ลองดูอีกสักระยะหนึ่ง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง
ถึงปีใหม่นี่จะถึงไหน
ปีใหม่นี่จะถึงไหนอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงถึงไหน
ดูน้ำท่วมนะ
ดูน้ำท่วมน้ำก็ยังอยู่นะคะเนี่ยน้ำยังยังเยอะอยู่เนี่ยน้ำยังเยอะอยู่เนี่ยสองสองข้างถนนเนี่ยน้ำยังเยอะอยู่
โอ้
เนี่ยยังขังน้ำขังเยอะอยู่ เพราะตอนนี้มันตรงตรงนี้มันไอ้นี่ด้วยมัน มันมันต่ำเยอะเลย ถนนดีว่าถนนสูง
เออตกลงเขาขับรถเล่นเล่นไลน์เหรอ
อืม <laughs>
ฮะ
เราก็จะแซงก็แซงไม่ได้อ่าอ่าเขาก็คิดว่าถ้าคุณอยากไปคุณก็แซงไปสิคะอ้าวแซงไปเลยค่ะ
อ๋อขับรถเล่นขับรถเล่นไลน์ ตาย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  อืม
อ่าอ่า
โอ้อ่านไลน์ครับขับขับรถอ่านอ่านไลน์
ไม่คงจะอ่านไลน์หรือไลฟ์สดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไลฟ์หรือไลฟ์สด อืม อืม
เอาไปอ่ะ
เอาเอา เหมือนกับเราเนี่ยแหละมั้งนะ
อ่าเหมือนกับเรานั่นแหละดีว่าเราไม่ได้ขับรถ นั่นแหละอ่า อ่า ตรงไปตลาดน้ำลำพญาค่ะ อ่า อ่า สามนาทีฝ่าแล้ว
อืม
อ้าวอย่า
เอาพอแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าพอ